สมัยรัชกาลที่ ห้า เรือฝรั่งถึงกรุงเทพมหานครโดนกองทัพยุงจู่โจมแถมไม่เห็นคนสยาม ภาพ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าราชวรดิต ขณะมีพิธีสรงสนานเฉลิมพระปรมาภิไธยเจ้าฟ้าวชิรุณหิศ พศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คำถามแรกที่ผู้มาเยือนจะเอ่ยปากถามก็คือประเทศสยามตั้งอยู่ที่ไหนและชาวสยามอยู่ที่ไหนเพราะทุกแห่งหนจะแลเห็นแต่ชาวจีน ชาวมาเลหรืออินเดียเท่านั้นแล้วชาวสยามล่ะ ข้อความข้างต้นคือส่วนหนึ่งในบันทึกของเซอร์เฮนรี่นอร์แมนเมื่อเดินทางมาสยาม เซอร์เฮนรี่นอร์แมน พศ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นักหนังสือพิมพ์และนักเดินทางชาวอังกฤษสมัยรัชกาลที่ ห้า เซอร์นอร์แมนเดินทางไปในตะวันออกไกล โดยมาถึงประเทศไทยในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นอกจากท่องเที่ยวเขายังบันทึกประสบการณ์เดินทางถึงเหตุการณ์ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ผู้คนและอื่นๆของประเทศต่างๆที่เขาเดินทางไปถึง สำหรับประเทศไทยหรือสยามในเวลานั้นเซอร์นอร์แมนบันทึกภาพบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะเรือแล่นมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครว่า
โอ้ย
ทัศนียภาพแรกที่วิเศษและมหัศจรรย์แก่สายตาของคุณก็คือปากน้ำอันเวิ้งว้างกว้างไกล และเห็นแนวเกลียวคลื่นลูกใหญ่พัดสาดซัดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีฝูงยุงแห่บินกันออกมาจากป่าทึบราวกับกองทัพแล้วกรูเข้าจู่โจมรุมล้อมขับไล่ชาวต่างชาติผู้มาเยือน หากมหัศจรรย์กว่าเมื่อเรือของเขาถึงกรุงเทพมหานครแต่ไม่เห็นชาวสยาม เรือได้เข้ามาจอดทอดสมอกลางลำน้ำที่กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงที่มีทัศนียภาพแปลกตาผู้มาเยือนจะตระหนักได้ในทันทีว่า ที่นี่เป็นเมืองค้าขายจากสถิติทางการค้าของสยามเปรียบเทียบกับบรรดาชาวตะวันออกด้วยกัน สยามเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย และจะต้องเคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อน สภาพป่าละเมาะที่เงียบสงบและป่าดงดิบที่สมบูรณ์ในช่วงปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสากระโดงเรือเสาปล่องไฟ มีเสียงร้องฮึมฮัมว่า โกดัง ของพ่อค้าอังกฤษที่รีบเร่งล่องลอยมา ทัศนียภาพบรรดาโรงสีข้าวโรงเลื่อยท่าเรือและอู่ต่อเรือโรงเก็บพัสดุฝั่งแม่น้ำและบ้านเรือนผู้คนตลอดจนโรงเรียน ดูเหมือนจะแสดงถึงความตื่นตัวอย่างแข็งขันของชาวตะวันตก ผสมผสานกับความอุตสาหะของผู้คน ชาวเอเชียผิวเหลืองซึ่งได้ช่วยเร่งเร้าชีวิตที่เฉื่อยชาของคนพื้นเมืองให้กระตือรือร้นขึ้นได้บ้าง เมื่อเดินทางถึงท่าเทียบเรือพาณิชย์ หากเหลียวมองไปทั่วๆจนคุ้นตากับเมืองที่พลุกพล่านแห่งนี้แล้ว คำถามแรกที่ผู้มาเยือนจะเอ่ยปากถามก็คือประเทศสยามตั้งอยู่ที่ไหนและชาวสยามอยู่ที่ไหน เพราะทุกแห่งหนจะแลเห็นแต่ชาวจีน ชาวมาเลหรืออินเดียเท่านั้น แล้วชาวสยามและพวกเขามิได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการค้าเหล่านั้นหรือคำตอบ ก็คือมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้น